เดี๋ยวมาดูอีกคันนี้ คันนี้ไม่โชว์สเต็ปบ้างเหรอ โอ้เอาหอดหมามานำยังคีบไม่มาเลยรถคีบก็เป็นคุณลุงนะคะ มาจากคุณหาร ตอนเราเกี่ยวข้าวเราไปเกี่ยวข้าวบ้านแก มาพอกันยังตกใจเลย ถือว่าแห้งอยู่นะรถไม้ห้าเหรอ ห้าเลยรวมเนี่ย ไปแสดงว่าเขาเอาให้เต็มก่อนมันบ่จังเหมือนนี่โล่งแล้วทีนี้จะเห็นป่าทุเรียนหมดละโอ้ต้นยางเขาก็เป็นตาเอ็นแท้เห็นนะป่ายางเราอยู่ฝั่งนี้ทุกคนดูถือว่าคีบไกลอยู่นะจริงน่าจะเอารถขยับไปนู่นก็ได้อืมเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาช็อตเด็ดมาอีก คืนนี้ฝน แต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะแห้งแล้วแหละนี่ ดินแดงมันฟรี ปล่อยความมันไปอย่างเต็มที่คลิปก่อนนี้รถแรง ดังปิ้วปิ้วปิ้วเอาหอดมาหน่อยมานำ